สวัสดีครับเพื่อนๆ อยู่กับพี่โจ๊กนะ แล้วก็ Varinthron's Channel วันนี้เรายังอยู่กันในเกม Rider of Icarus นะ คลิปนี้มีอะไร คลิปนี้พี่โจ๊กก็แค่จะมารวบรวมเอ่อ monster ที่จับได้ใน map ที่สองเนาะ ครั้งที่เราทำ map ที่หนึ่งไว้ละ วันนี้เรามา Review map ที่สองให้ดู แต่จะเป็นมอนที่ยังเป็นมอนแบบไม่มีเงื่อนไขนะ ก็คือจับได้ปกติเลย ไปดูกัน ก็เป็นการรีวิวคร่าวๆนะ มอนเราโผล่มาเนี่ยตัวแรกเราจะอยู่จากออกมาจากบริเวณทางขวาล่างเนี่ย คือเดินขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเราก็จะเจอเจอเจอมอน ตัวแรกแหละ ก็ตัวที่เห็นวันนี้มาถึงที่เพื่อนๆจะเห็นตัวแรกคือม้า ม้าขาวตัวนี้เนาะอืม โอเค เราก็ไปเริ่มจากตัวม้าขาวนี้ก่อน อตัวม้าขาวตัวนี้ชื่อ Crossing of p a u f e นะ ก็จับได้ปกติเลยเพื่อนๆ พอเลเวลเข้ามาถึงเราก็จับได้เลยอ่ะ เป็นอันนี้เป็นตัวที่หนึ่งที่พี่โจจะบอกเนาะ ก็ หลักๆแล้วอ่ะถ้าเพื่อนๆไม่ได้ซื้อสล็อตเนี่ยมองว่าเดี๋ยวมันก็เต็มอ่ะ เราก็จับมาเล่นๆแล้วก็ปล่อยก็ได้เพื่อนๆตัวนี้ โอเค ตัวที่หนึ่งที่เราจับได้ ต่อไปในบริเวณใกล้เคียงแถวๆนี้แหละ หลังจากเพื่อนๆจับตัว Crossing for Play แล้วเนี่ย ก็จะมีตัวที่สองอยู่ตรงนั้นเลย นะ ตัวที่สองที่ เพื่อนๆจะจับได้ก็จะเป็นตัว กวางเนี่ยน้องกวางข้างๆเนี่ย King Caribou เนี่ย King Caribou เนาะเนี่ยก็เพื่อนๆก็ไปจับต่อใกล้ๆเลยแถวๆ area นี้ก็จะมีอยู่ สองตัว ที่เพื่อนๆสามารถจะจับได้ นี่ตัวนี้ King Caribou ก็ยังไม่มีอะไร อันนี้ก็ก็สำหรับพวก monster level หนึ่งดาวอ่ะ เพื่อนๆก็เอามาจับดู ดูเฉยๆก็ได้ว่าเออ monster ที่เป็นพวกกวางพวกม้าเนี่ยเขาให้ skill อะไรโดยปกติจะคล้ายๆกันนะ ยกเว้นสองดาว skill เขาจะมีแบบมากขึ้นอาจจะเป็นสองสล็อตสามสล็อตเหมือนน้องแมงมุมที่พี่โจเคยทำรีวิวให้ดูกันนะเนี่ย อ่าก็ตัวนี้ก็เป็นตัวที่สองสำหรับ area ทางเข้าเข้ามาที่ map สองเนี่ยเพื่อนๆจะจับได้สองตัวนี้ก่อนเลย มา ทีนี้เราไปดูกัน ก็หลังจากเพื่อนๆจับสองตัวนี้ละ เราก็เดินขึ้นไปเหนือทางเหนือเนาะจะอยู่บริเวณที่เราจะไปเจอทาง East ก่อนเนี่ย เพื่อนๆเจอทาง East เพื่อนๆก็จะมาเจอตัวที่สามที่เราจะจับได้ ชื่อว่า เอ่อฮาคาเนียนฮาคาเนียนลาซี่นะอ่าก็เป็นน้องม้าอีกตัวหนึ่งแหละ ก็ ก็จับไป อันนี้ก็ไม่มีอะไรเนาะก็เป็นปกติ เหมือนเหมือนเหมือนม้าขาวเมื่อกี้แหละก็เป็นม้าดำอ่าไม่ใช่สีน้ำสีน้ำตาลเนาะ นี่เป็นตัวที่สามเราจะเรียกพี่จะเรียกตรงโซนนี้ว่าโซนโซน East นะโซนตะวันออก อืมเดี๋ยวโซนตะวันออกก็จะมี มีอีกหลายตัวที่จะจับได้ ถ้าเพื่อนๆเห็นอยู่ละแวกนี้หลังจากเราจับม้าสีน้ำตาลปุ๊บ เรา เราเราก็จะได้อย่างที่เห็นเนาะ skill เหมือนทั่วไปอ่ะ ก็ เดินเดินขึ้นไปต่อจากบริเวณตรงนี้แถวแถว area ที่ทางตะวันออกเนี่ย เพื่อนๆก็เดินตรงขึ้นไปอีกนิดนึง เนี่ยตรงที่พี่โจลองไปนะ แถวแถว แถวแถวตะวันตะวันออกทางเหนือเหนือนิดนึงเพื่อนๆจะเจอกวางอีกตัวหนึ่งชื่อเอ่อ Middle Caribou อ่าก็คล้ายๆกันแหละกับไอตัวแรกที่เราจับอะเนาะ เขาก็เอามาให้เราจับเล่นอีกตัวหนึ่ง อันนี้จะพบได้ทางทางที่เห็นใน map นะ ก็คือทางทางทางตะวันออกค่อนไปทางเหนือนิดนึงละตัว Middle Caribou เป็นกวางสีน้ำตาลนะ เพื่อนๆก็จับไปตามปกติเหมือนเดิมนั่นแหละ โอเค จาก จากตัวนี้หลังจากที่เพื่อนๆจับตัวนี้ได้ ก็ถ้าพี่โจ๊กเท่าที่สังเกตดูนะ พี่โจ๊กดูแล้ว skill มันเหมือนเหมือนกันเลยอะ่ะ พี่โจ๊กก็จับแล้วปล่อยจับแล้วปล่อยนั่นแหละ เพื่อที่จะได้สะสม monster ว่าเราจับแล้วนะ เพื่อนๆสามารถจับแล้วปล่อยได้นะ ไม่จำเป็นต้องถือเอาไว้หรือเปิด slot monster ให้มันจนเต็มอะ่ะ ไม่งั้นก็เปลืองอีรุนตายเลย อืม โอเค หลังจากที่เราจับตัว Middle Caribou ไปละ เรา เราเดินขึ้นไปทางเหนือทางซ้ายนิดนึง จริงๆมันเรียกว่าโซนเหนือแล้วแหละ แต่ว่า ในนี้มันก็ยังมองเป็น East อยู่นะ ก็ จะเจอ กวางอีก มีแต่กวางเนาะ รอบนี้ จะเจอกวางอีกตัวหนึ่งซึ่งมันก็ยังเป็นกวางเลเวลหนึ่งอยู่อะยังเป็น common อยู่ ยังไม่ใช่ E ยังไม่ใช่ elite อะนะ เนี่ยมันอยู่ในแอบอยู่ในดงกวางกินมีอยู่ตัวเดียวเลยจะเขียนว่า Elder Caribou หรือมันจะมีแค่ตัวเดียวเลยเป็นหัวหน้ากวาง แต่ว่าก็ไม่ใช่ไม่ใช่สีแดงนะ ก็ยังจะเป็นสีเหลืองเขาไม่โจมตีเราเองเหมือนกัน ตัวเนี้ยเป็นกวางระดับ elite ละ เป็นกวางสองดาวละ หรือเราเรียกว่าหัวหน้ากวางนี่เอง Elder Caribou เนี่ยที่เพื่อนๆเห็นสีเขาจะคล้ายๆกันเลยต้องเอาเมาส์อ่ะชี้อ่ะ ถึงจะรู้ว่าเขาแตกต่างกันยังไง แต่ว่า โดยปกติอ่ะถ้าวิ่งผ่านๆไปก็นึกว่าเป็นพวกเดียวกันนั่นแหละ อันนี้เป็นตัวแรกเลยใน map ที่เพื่อนๆจะมาเจอก็คือตัว ตัวเขาเรียก Elite Monster เนาะสองดาว แต่ก็ยังจับไม่ต้องมีเงื่อนไขอะไรเลยอะ่ะ ในคลิปนี้พี่โจ๊กจะทำให้ดูเฉพาะ monster ที่เป็น สอง ดาวแบบจับโดยไม่มีเงื่อนไขนะ แล้วเดี๋ยวสำหรับตัวที่มีเงื่อนไขพี่จะทำคลิปแยกออกไป เพื่อนๆจะได้ไม่ต้องเสียเวลาในการมานั่ง อ่า เดินหน้าถอยหลังวิดีโอเพื่อนจะแยกเป็นตัวตัวให้เลย นะเห็นไหมพอเป็น monster ที่ดีขึ้นมันจะมี skill มากกว่า หนึ่ง อย่างเช่นตัวนี้จะมี สอง skill ละ skill heal ที่เป็นติดตัว skill ที่วิ่งเร็วอะไรประมาณนี้ก็เหมาะที่จะเป็น monster สองดาวอะเนาะ อ่ะโอเค พอได้หัวหน้ากวางแล้ว เราไปต่อกันที่ทางขวาของ map นิดนึง ตรงจากที่จะเจอ monster หัวแดงแล้วหมายถึงเริ่มโจมตีเองแล้ว ก็จะเจอจะเจอ monster ที่ชื่อว่า Feral Leopard อ่าก็คือน้องเสือ น้องเสือเรานี่เอง น้องเสือเลเวลหนึ่งเป็น common เนาะ น้องเสือดาวใช่ไหมน้องเสือดาวหรือเปล่า เป็น leopard อ่ะ ก็อันนี้โซนนี้โซนทางขวาเกิดไปติด map ขวาเขาเรียกอะไรตะวันตะวันออกเฉียงเหนือเนาะ นั่นแหละ monster แถวนี้จะเริ่มโจมตีเราเองละแต่ก็ไม่ได้ดุร้ายอะไรเพื่อนๆถ้า แต่ถ้าเพื่อนๆยังเลเวลน้อยอยู่ก็อาจจะเหนื่อยนิดนึง เนาะ โอเคหลังจากที่เราจับน้องเสือดาวทางขวาได้แล้วเนี่ย ก็เพื่อนๆก็ ก็จะเห็นว่า skill มันเนี่ยถ้าเป็น common ก็จะมี skill เดียวนั่นแหละเราก็จะได้ตอนนี้เราได้แถวล่างครบหมดแล้วเนาะ เดี๋ยวเราจะไปต่อในแถวตัดภัยกันเลยดีกว่า จริงๆก็อยู่ละแวกนี้เลยแหละเพื่อนๆลองเดินเดินเดินดูดีเราจะเจอหัวหน้าเสือ เราจะเจอหัวหน้าเสืออยู่ตัวหนึ่งอยู่แถวๆดงเขานั่นแหละชื่อสกาเนี่ยเนี่ยตัวเนี้ย อืมแล้วจะมีหัวหน้าถิ่นคุมอยู่แถวนี้น้องสกาสกาเป็น เป็น elite monster นะสองดาวเหมือนกันแปลว่า ไหนๆถ้าเราจะปล่อยนะเราเลือกปล่อยมอนหนึ่งดาวดีกว่าแล้วเราก็เก็บมอนสองดาวไว้อย่างสกา น้องสกาตัวนี้ก็จะมีแค่ตัวเดียวนะเขาตายแล้วเดี๋ยวเขาจะจะวนเกิดใหม่ ก็ลองจับดูเผื่อเพื่อนๆจะชอบว่า ตัวไหนที่เหมาะกับเราอย่างพี่โจ๊กจะเป็น mage นะพี่โจ๊กก็จะไม่ค่อยชอบไม่ค่อยชอบมอนที่ที่เพิ่มกายภาพเพิ่มโจมตีอะไรเงี้ยจะชอบมอนที่เพิ่มเวทมากกว่า เดี๋ยว ก็อยู่ที่เพื่อนๆเลือกสายแหละว่าจะอะไรแต่น้องสกานี่สกานี่โจมตีเองนะฉะนั้นตอนจับเพื่อนๆต้องระวังนิดนึงถ้าเป็น mage อ่อนๆอย่างพี่โจ๊กเงี้ยก็อาจจะ ตายง่ายนิดนึง แล้วก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าอาชีพมีผลต่อการจับไหมเพราะพี่โจ๊กจับ fail บ่อยมากเลยแต่ในขณะที่ ถ้าเป็นสายอาชีพอื่นอาจจะจับง่ายขึ้นอะไรเงี้ย แต่นี่พี่โจ๊กตัดมาให้เฉพาะที่เห็นว่าจับได้แล้วนะ จะได้ดูสั้นหน่อย อ่าโอเคนี่หัวหน้าเสือหัวหน้าเสือดาวน้องสกาเราจับได้ละ น้องสกาก็อย่างที่บอกนะบริเวณตะวันออกเฉียงเหนือเนาะเห็นไหมน้องสกาจะมีทั้งหมดสาม skill เลยนะถ้าดูทางซ้ายนะเพื่อนๆก็ไปดูเองว่า skill นี้มันเหมาะกับเราหรือเปล่าพี่โจมาบอกแค่ location ในการที่จะหา จะได้ไม่เสียเวลาเนาะส่วนว่าใครอยากจะได้ อ่า skill ที่ match กับอาชีพตัวเองไหมก็อันนี้เพื่อนๆไปตัดสินใจเลือกเอาเนาะ ก็ปัจจุบันพี่โจก็ปล่อยไปแล้วแหละน้องสกาเนี่ยเพราะว่ามันยังไม่ยังไม่ใช่อ่ะ เดี๋ยวพอไปเจอ map สามก็จะมีมอนดีๆขึ้นมาเรื่อยๆอย่างเงี้ยแหละ แต่เดี๋ยวพี่โจจะค่อยๆทำไป โอเคตอนนี้เราก็ได้ monster จากทางขวาบนหัวหน้าหัวหน้าเสือดาวแล้ว เราไปต่อกันที่ พี่โจ๊กลืมต่อไปตอนแรกเรากลับกลับมาข้างล่างนิดนึงตรงแถวแถวทางใต้นะ ทางใต้ที่เราจับม้าขาวมาตอนแรกเนี่ยจริงๆมีม้าอยู่ตัวหนึ่งสองดาวเป็น elite monster เหมือนกันเป็นหัวหน้าม้าชื่อบาริออต ตัวตัวตัวมาริออตเนี่ยจะมีอยู่ตัวเดียวที่มีเนี่ยที่ดูดูมีสง่าราศีแต่จริงๆก็คล้ายๆกันกับตัวม้าขาวที่เราจับมาแหละ เขาจะยืนอยู่ตัวเดียวโดดๆแล้วเขาก็ไม่โจมตีใคร ก็ถ้าสังเกตดูตอนแรกที่เราไปจับอ่ะเราจะยังอยู่แค่ทางทางทางออกเขาเรียกว่าอะไรตะวันออกเฉียงใต้เนาะ ให้เราเดินมาทางใต้เนี่ย ดูบริเวณในแมปที่ที่เห็นในลูกศรที่พี่โจ๊กชี้อยู่อะตรงนั้นอาจจะเจอน้องบาริออต เป็นหัวหน้าม้า อันนี้พอดีตกหล่นไปพี่โจ๊กเลยเอาย้อนกลับมาฝากนิดนึงสำหรับเพื่อนๆที่เดินไปถึงทาง ตะวันออกเฉียงเหนือแล้วก็ย้อนกลับมานิดนึงเนาะ เนี่ยน้องบาริออตก็จะเป็น monster อ่า elite monster อยู่ตัวหนึ่งก็จะมีสามดาวเหมือนกันอ่าก็อาจจะเหมาะกับเพื่อนๆที่ชอบเรื่อง เรื่องวิ่งเร็วอะไรประมาณนี้ ก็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 ถือว่าใช้ได้ตัวหนึ่งจับไม่ยากนะ ต่อไป อีกไม่กี่ตัวละที่เราจะจับกันเราไปดู monster ต่อไปกันก็อันนี้ monster ตัวนี้จะเป็นตัวเดียวที่อยู่ในเมืองเราเรียกว่าน้อง pulto นะ น้อง pulto นี่เขามีเงื่อนไขในการจับจริงๆจะเรียกได้ว่าเงื่อนไขไหมจริงๆไปเป็นวิธีการจับต่างหากถ้าเพื่อนๆเดินเข้าไปในเมืองอ่ะตรงที่เขาตรงตรงแหล่งสัตว์สัตว์เลี้ยงเราอ่ะ เราจะเจอมีอยู่ดงหนึ่งที่เราสามารถฆ่า monster ในเมืองได้เนี่ยฆ่าม้าที่ชื่อบาก้ากาแลนเนี่ย จะเห็นม้าขาวเต็มไปหมดเลยแล้วก็มียูนิคอร์นอะไรพวกนั้นอ่ะ อ่า ต้องเรียกว่ายูนิคอร์นสิยูนิคอร์นที่ชื่อว่าบาก้าเนี่ยบาก้ากาแลนเนี่ย วิธีการที่จะจับน้อง pulto ได้เนี่ยคือต้องฆ่าบาก้าพาแลนเนี่ยจนกว่าน้อง pulto จะออกมาเนี่ยน้อง pulto จะมีลักษณะเป็นยูนิคอร์นสีดำเขาเรืองแสงสีฟ้าแล้วก็ขาเรืองแสงสีฟ้าอย่างที่เห็นเนี่ย พอดีวิดีโอเนี้ยพี่โจ๊กตัดออกมาโดยปกติเวลาเพื่อนๆเดินไปเจอเนี่ยที่ผลึกแก้วเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นแต่ม้าขาวหมดเลย จะไม่เห็นจะไม่เห็นม้าดำนะ ฉะนั้นวิธีการคือเพื่อนๆต้องฆ่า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 ม้าขาวไปเรื่อยๆฆ่าไปเรื่อยๆจน จนกว่าน้อง pulto เนี่ยจะออกมาอันนี้เป็นแค่เทคนิคก็ยังไม่ถึงกับจับอะไรยากเนาะแต่น้อง pulto ก็จะให้ skill อยู่ทั้งหมดสอง skill นะ อ่าเอ๊ะเดี๋ยวว่าเดี๋ยวนะแป๊บนึงมันยังมีสอง skill ตามที่เพื่อนๆเห็นนี่แหละ อืมก็ไม่ถือว่าดีมากนะก็ยังไม่ถือว่าดีมากเพราะว่าอย่างบาริออตเมื่อกี้ยังได้สาม skill เนาะเพียงแต่น้องเขาเท่ อ่าตัวดำเขาฟ้าขาฟ้าเท่มากเลยอะแต่สุดท้ายก็ต้องปล่อยอะพี่โจก็ปล่อยไปแล้วเหมือนกันน้อง pulto เนี่ย โอเค แล้วก็อีกนิดเดียวสุดท้ายละตัวที่เราเกือบจะจับกันจบละก็ เป็นน้องหมี จากน้องหมาน้องม้าน้องเสือดาวไปที่น้องหมีละน้องหมีตัวนี้เป็นหัวแดงนะ น้องหมีตัวนี้ชื่อ เอ่อ Middle Bear Middle Bear อ่า Middle Bear เป็นน้องหมีขาว ซึ่งพี่โจ๊กแอบบอกนิดนึงว่าจริงๆบริเวณ area เนี้ย ก็ จริงๆจะมีหัวหน้าเขาอยู่แหละแต่ว่าพี่โจ๊กจะยังอาจจะยังไม่ทำคลิปให้ดูในคลิปนี้นะเดี๋ยวจะแยกออกไปเลยสองตัวในแบบนี้สองตัวหัวหน้าที่มีเงื่อนไขในการจับเฉพาะ นี่ อันนี้คือ Middle Bear เป็นหมีขาว เป็นตัวเป็นตัวหมีขาว อาร์ หนึ่ง ดาว เป็น common เนาะ มีอยู่ skill เดียว เป็น skill โจมตี ก็เหมาะนะ เหมาะกับพวกสาย berserker อะไรประมาณนี้ที่แบบเน้นโจมตีบ้าพลังนิดนึง ก็จะใช้หมีตัวนี้ได้เหมาะเลย เอาละ จริงๆแล้ว ตรงเนี้ยตรงน้องหมีขาวแถวๆนี้แหละ เพื่อนๆจะได้เจอกับหัวหน้าหมี ชื่อบัคคัตอืม ซึ่งเดี๋ยวพี่โจจะทำวิดีโอ ให้เห็นว่าว่าการจับบัคคัตทำยังไง เราไม่สามารถไปจับได้เนี่ยนะตัวนั้นนะที่เมาส์พี่โจไปชี้อยู่น่ะ เห็นไหม ตัวบัคคัตตัวเพื่อนจำ area นี้ไว้นะ เดี๋ยวเราจะกลับมาอีกทีนึงตอนที่เรามีของครบแล้วในการจับ ตอนที่พี่โจเล่นเนี่ยเลเวลสิบเนี่ยเรายังจับบัคคัตไม่ได้ ตอนนี้ในวิดีโอนี้จะเหลือ สอง ตัวสุดท้ายที่เรายังไม่ได้จับกันคือบัคคัตกับวินรันเนอร์เนาะ ซึ่งบัคคัตเนี่ยจริงๆจะจับได้ประมาณแถวๆเลเวลสิบห้า สิบหก แล้วก็วินรันเนอร์จะได้จะจับได้ประมาณเลเวลยี่สิบห้า แล้วก็บัคคัตจะจับได้ก่อน เขาจะมีเงื่อนไขอ่ะ เงื่อนไขตรงนี้มันต้องรอให้ mission board มันขึ้นไง เราไม่สามารถที่จะไปจับได้เอง ตอนนี้เลเวลพี่โจ๊กสิบเนี่ยก็จะไม่มี mission board ขึ้น มันก็เลยยังไม่ได้ของที่ใช้สำหรับจับบัคคัตนะ ซึ่งเดี๋ยวพี่โจ๊กจะทำวิดีโอแยกออกมาเฉพาะเลยว่าบัคคัตจับยังไงวินรันเนอร์จับยังไง เดี๋ยวเพื่อนๆรอติดตามในคลิปวิดีโอถัดๆไปของพี่โจแล้วกันนะ วันนี้พี่โจมารีวิว สิบ ตัวสำหรับแบบสองให้เพื่อนๆดูว่าอยู่ตรงไหนเผื่อหาไม่เจอ แล้วอยากจะสะสม monster เนาะแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม